สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้พี่มาพากินก๋วยเตี๋ยวสายเส้นคือเก่า แต่มื้อนี้เปลี่ยนกินวุ้นเส้น พี่ซื้อเป็นเกาเหลามา ซื้อเป็นเกาเหลามาแล้วพี่กะมาลวกวุ้นเส้นอยู่บ้านใส่ ของขาดบ่ได้ พริกขั่วเอง พริกขั่วเองอย่างเผ็ด ผักก็มีแล้วจ้ะ มีใบสลัดมาหน่อยหนึ่ง โอ้ย ล้นถ้วยพี่น้องเอ้ย ล้นถ้วย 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 โอ้ย สายเส้น ลวกวุ้นเส้นใส่อย่างคักเลยจ้ะ ลวกวุ้นเส้นใส่ แล้วก็ลวกผักใส่เพิ่มอีก ขนาดซื้อเกาเหลามาแล้วเด้ มาจ้า กินกันเลยเนาะ โอ้ เห็นเส้นบ่ได้น้ำลายแตก ซดน้ำก่อน แก้แค้น ซดน้ำแก้แค้น สายเส้นถูกใจสิ่งนี้ เส้นเหนียวๆ เหนียวยาวพี่น้องเอ้ย ผักก็ยังละลายเลย พี่ลวกผักเพิ่ม บางทีลวกผักใส่ ลวกผักใส่อีก ใบสลัด ผักกรอบกรอบ แซ่บ อ๋อ เด้อ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อ สายเส้น พี่เอสายเส้น สายก๋วยเตี๋ยวสายขนมจีน สายส้มตำ เดี๋ยวพี่เอสิเล่าสู่ฟัง พี่เอสิเล่าสู่ฟังว่าเป็นหยังพี่เอค่อยโดนบล็อก โดนบ่ให้กดไลค์กดไลค์บ่ได้2 มื้อเป็นเวลา2 วัน พี่เอฮู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอีหยังเพราะว่าพี่เอ เฮ็ดบ่อย เฮ็ดบ่อยก็บ่ฮู้ว่ามันจะโดนแบบนี้เนาะ พี่เอเวลา พี่เอเบิ่งคลิปพี่น้องอะเบิ่งคลิปพี่ๆน้องๆทุกคนน่ะ พี่เอพอเบิ่งจบแล้วพี่เอก็จะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ทีนี้ เวลาพี่เอกดไลค์อะ บางเทื่อกดไลค์ไปแล้วอุ้ยเปลี่ยนใจ กดหัวใจให้ดีกว่าจังซี่พี่เอก็ไปกดใหม่กดหัวใจ แล้วก็พอไปเบิ่งคลิปต่อไป กดไลค์ให้จักพักหนึ่งก็ อุ้ยกดเป็นห่วงให้ดีกว่าจังซี่พี่เอก็มาเปลี่ยนกดเป็นห่วงจังซี่เฮ็ดซ้ำๆหลายๆเทื่อ หลายๆเทื่อ เพิ่นก็เลย จำกัดบ่ให้ กดไลค์บ่ให้กดถูกใจบ่ให้อิหยังอยู่2 มื้อ พี่เอมักไปเบิ่งคลิปยาว มักเบิ่งคลิปยาวของพี่น้อง เวลาพี่เอเฮ็ดกับข้าวพี่เอก็จะเปิดเบิ่งไปแล้วก็เฮ็ดกับข้าวไปนำ เวลาพอคลิปจบแล้วพี่เอก็จะมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ แล้วทีนี้โอ๊ยเปลี่ยนใจกด หัวใจให้ดีกว่าจังซี่นะก็มาสลับ กด ไลค์ซื่อๆออกแล้วก็กดหัวใจแทน เป็นบ่อยพี่เอเฮ็ดบ่อยแบบเนี้ยเขาก็เลยบล็อกเลย ต้มหนานะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คุณก็ใส่มะม่วงหิมพานต์ด้วย ใส่มะม่วงหิมพานต์ อิ่ม อิ่มครับ มันหาแม่หน่อยมัน อิ่มบ่ไหว กินแค่ไหน เปิดหมูไส้มากินลูกชิ้นซอย อิ่มบ่ไหว วุ้นเส้นห่อนึงคือใส่กับเบิด เฮ็ดตอนเวลาหิวนะ ลวกเท่าใดก็ยังบ่อิ่ม พี่น้องอย่าไปหาเฮ็ดกันเด้อ คือพี่เอ กดไลค์แล้วไลค์เลย อย่าไปเปลี่ยนอย่ากด เป็นห่วงอย่ากดหัวใจอย่ากดอีหยังให้เพิ่นเด้อ ใส่ใจโพดพี่เออะใส่ใจกับพี่กับน้องกับทุกคนโพด พอบัดเบิ่งจบคลิปแล้วโอ๊ยเปลี่ยนดีกว่ากดหัวใจให้ดีกว่าจังซี่ทั้งที่ กดไลค์ไปแล้วจังซี้ สบายใจไปเลย2 วัน อิ่ม บ่เกี่ยวแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดเพจมาพี่น้องเอ้ย กินจนโตสิแตกละ กินคักกินแน่ กินจนโตสิแตกละ กินกวดกินอ่างพี่น้องจ้ะ อ๋อ มีเลอะละ มีเลอะละ รอว่ารักแขก แบบว่ารักเธอ นะจ๊ะ หยอกหยอก ฮักทุกคนนะจ้า ขอโทษขออภัยเด้อ บ่เรียบร้อย เพราะว่าพี่เอเป็นคนบ่เรียบร้อย พี่เอเป็นคนบ่เรียบร้อย เป็นคนซุ่มซ่าม แต่จริงใจนะจ๊ะ อ๋อ พอละ บ่ไหวละ ท้องฮ้องออกมาว่าพอแน่ พอแน่ ว่าแต่ ไปละเด้อจ้า พี่เออิ่มละ เบิดละ ต้องว่าต้องหลายเบิดละ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปพี่เอเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ได้ก็ดีเด้อ <laughs> ให้พี่เอเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า